เ, in, e เอาไปมาจ่ายเงินีิเอารถมาเล่นนะครับผมคันใหม่รับมาจากนาอ้นวันกระตือนะครับเอาให้กูด้วยไงข้นนี้เอาไปเล่นเลยไปเลยเลยขอบคุณพิจากครับพิจาก์พิจารอะไรมาเล่นทีแรกเติมลมเรียบร้อยเนาะคันนี้นะคันนี้นะสามสิบห้าบาทโอ้ เอาเลยจ่ายเลยจ่ายเลยนะรยได้เินสีปะห้าคันนี้สีปะห้าคือเช้าแกดูไวแกไม่ไอไอ้ทีมรถพี่บอกสามสิบห้าบาทมึงหลอกขายปะาม่าไม่ได้แล้วก็มาขายที่นี่ราคาถูกก็ยังไม่มีใครซื้อเอสีปะห้าอันนี้อันนี้สามสิบห้เนื้อที่ใหม่เนือเดี๋ยวเเอาลองสาธม่่ต่ไจไล่เานี่ยสามบห้าเรโจรกันละให้ห้สบมาพี่ดมาขายโทรกล ร้อยยี่สิบหกบาทยังไงพี่ยังไงของพี่เหรอเนี่ยลุยสายลุยคันนี้เนี่ยไม่เนี่ยโอ้โหเลยโอ้โหไงคันนี้ของน้อกโก้เหรอแบ่งไหมพี่ถังน้ำมันแบ่งไหมแบ่งแบ่งครึ่งนะตัดครึ่งเอาไกลตัดเราริงอ่ะ กวากเนียมันแดงก่อนกลับบ้านเาเืรับรองไดเลยเอาอะไรมาล่ะุยตุยตุยอยู่นั่นน่ะต่างขวาแดงแดงยังไงอนะแอบซ้อมหรอดีครับ ยังไงเนี่ยสวยโอ้ยถ่ายุงตุ้ยถายตุ้ยรู้เยต้องตั้งย่ยได้เราชอบเฮ้ยออกอาการไม่ได้ีมากเลยือเดียวือเดียวเพราะยัง อันนี Girl, death, think, ้ห oh, no, ้ออะไรเนี่ยสีแดงๆเ่ยมีข้อมีข้อบลอกอันนี้อันนี้ยังไม่ทำสีจริงๆแบบไม่ตัดสูดก็หล่อนยาวมันก็หล่อนะแต่ตัดสูมันก็จะโเบอร์ไม่ได้ตัด ไม่ถึงนี่ว่าใจมึงไม่ถึงไม่กล้องมึงจะเดินเป็นใครเนลองไม่เดินรองไมเบิร์ดจะให้ลองยังไงเบิร์ดจะให้ลองยังไงทุกคนใครได้เล่นรถนะครับตอนนี้แบตหมดแบตหมดแบตหมดก็เลยให้น้องเกมคนไลฟ์นะครับน้องเกมรู้จักกับทุกคนแล้วไม่รู้จักคนไหนก็ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่กล้องมาเลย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 กล้องมาเลยพี่กล้องมาเลยโอ้พี่ซานพี่ซานพี่ซาน โอ้ยโอ้ยคานกว้างมากเอาแล้วเก่งไม่เล่นนะสามรอบดิผมก็เอาเรื่อยเขาเนี่ยเหื่อยแล้วเนี่ยสามรอบแล้วพี่อ่ะโอ้วันนี้นะสามรอบนะรอบที่สามเอาเรื่องเลยเหมือนออกกําลังกายเลย